Gol!
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับผมอยู่กับ Football Today อีกเช่นเคยนะซีดัสสวัสดีด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Football Today รอบที่ 2 ครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย สดใสนิดนึงนะฮะเพราะว่ามีข่าวดีสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นนักเตะขาเข้านะฮะนำเข้าจาก บีจีปทุมเลยนะฮะบอกเลยว่าเป็นเบอร์ต้นๆแน่นอนวันนี้นำเสนอสุวิทย์ไตรพรหมราชนะครับเป็นแบ็คเนาะแบ็คความเร็วสูงเลยนะฮะก็มีข่าวครับผมว่า เมืองทองเนี่ยไปสนใจ พี่สุวิทย์นะฮะไตรพรหมราชจะมาแทนตำแหน่งของสุพรแสดงว่าสุพรน่าจะไปแน่ๆเนาะจริงผมก็ทำใจตั้งแต่มีข่าวกับบุรีรัมย์แล้วล่ะว่าแล้วก็ตั้งแต่ ที่เขาไม่ได้ลงในแมตช์ล่าสุดเนี่ยผมก็ว่าโค้ชโอน่าจะ drop แล้วนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยเมืองทองก็ได้ประกาศเนาะว่านักเตะคนไหนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในการทำทีมแผนในการทำทีมฤดูกาลหน้าแล้วก็มีข่าวในการย้ายทีมหรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในทีมในฤดูกาลหน้าแล้วเนี่ยก็จะ โดน drop ไปจะไม่ให้ลงสนามแล้วนะฮะในแมตช์ที่เหลือเนาะเพราะเหมือนกับว่าแบบให้เขา ตกลงเรื่องการย้ายทีมให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ทำให้สภาพทีมคุณภาพทีมที่ไม่มีเขาเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับก็เห็นได้ชัดเนาะแมตช์เจอทางด้านหนองบัวก็เป็นบุญทวีกับทางด้านสุพรนะครับที่ไม่ได้ลงนะฮะก็ <coughs> โชคดีนะฮะพี่ชัยนะครับ วันนี้ครับมีข่าวว่าเมืองทองไปสนใจ แบ็ค ของทางด้าน บีจี ปทุมนะฮะวัย 26 ปีเนาะเคยอยู่กับทางด้านขอนแก่นด้วยนะฮะซึ่งวัย 26 ปีเนี่ยโอ้ถ้าเกิดได้มาแล้วโค้ชโอใช้งานเจ๋งเจ๋งแจ่มๆเนี่ยนะฮะแล้วก็มีสิทธิ์ติดถึงทีมชาติเลยนะฮะวัย 26 ปีนี่กำลังวัยกำลังดีเลยนะกำลังแบบกระฉูดนะฮะฟอร์มกำลังกระฉูดนะฮะแต่โอกาสลงเล่นกับทางด้าน บีจี เนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ก็มีอยู่นะครับมีลูกยิงมีแอสซิสต์อยู่นะฮะสำหรับสุวิทย์นะฮะ ซึ่งก็มีโอกาสลงสนามพอสมควรนะมันก็ไม่ได้น้อยอะไรขนาดนั้นนะครับ <coughs> ซึ่งเป็นรายงานข่าวจากเมืองทองวงในนะฮะเมืองทองวงในเนี่ยรายงานว่าจะดึงตัวพี่แกมานะครับซึ่งจะมาแทนสุพรแน่นอนเลยนะฮะถ้าเกิดได้มาจริงๆเนี่ยนะครับเพราะว่าทาง บีจี เนี่ยก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่เหมือนกันนะฮะหลังจากที่ฤดูกาลในซีซั่นนี้นะฮะฟอร์มไม่ได้เป็นตามที่หลายๆคนคาดหวังไว้นะฮะหลายๆคนก็น่าจะคิดว่าแบบมาชิงแชมป์กับบุรีรัมย์ทั้งแบงคอกหรือว่าการท่าเรือเมืองทองเองด้วยนะฮะแต่ว่าปีนี้ก็คือผลงานไม่ดีเลยนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะท่านผู้ชมเอากันไหมนะสำหรับพี่สุวิทย์เรานะครับลองคอมเมนต์กันดูนะฮะสนใจหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าพูดถึงตำแหน่งแบ็คเนี่ยเมืองทองก็ไปสนใจอีกคนหนึ่งเนาะของอินโดนีเซียผมลงคลิปไปแล้วนะฮะแบ็คอินโดนะฮะลองคอมเมนต์กันดูว่าอยากได้ใครหรือว่านอกจาก2คนนี้เนี่ยอยากได้ใครเพิ่มหรือเปล่าสำหรับตำแหน่งแบ็คนะฮะมาแทนที่พี่สุพรนะฮะแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าสุพรคนเดียวนะผมเนี่ยใจเริ่มหวั่นๆว่าแบบ บุญทวีอาจจะไปด้วยหรือเปล่านะครับก็ติดตามกันนะฮะก็ยังไม่ได้มี ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้นะครับนอกจาก การรายงานจากเมืองทองวงในประมาณนี้ที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ดูนะฮะสำหรับผมเนี่ยผมคิดเห็นว่า น่าสนใจน่าสนใจเลยนะครับสำหรับสุวิทย์ไตรพรหมราชนะฮะแต่ตอนเนี้ยผมอะเอาจริงๆเลยอะโฟกัสแต่ ACL จริงๆโฟกัสแต่อันดับ3จริงๆคือถ้าเราได้ไปรอบแบ่งกลุ่ม ACL เนี่ยนะครับนักเตะเบอร์ต้นๆของประเทศไทยรวมถึงพี่ตังอาจจะกลับมาก็ได้แล้วก็รวมถึงนักเตะต่างชาติเนี่ยอาจจะมาเล่นให้เราเพราะว่าได้เล่นในฟุตบอลเอเชียเลยนะครับ บอกเลยว่าสำคัญมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปเนี่ยเราจบอันดับ4อันดับ5หรือว่าอันดับ4แบบเนี้ยเราเป็นการท่าเรือได้ไปเนี่ย อาจจะนักเตะเบอร์ต้นๆอาจจะไม่ย้ายมาเลยก็ได้นะฮะถ้าเราไม่ได้ไปเพราะว่าเป้าหมายของหลายๆคนก็น่าจะอยากไปเล่นฟุตบอล ACL นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยอยู่แค่อันดับที่4เล่นแค่บอลถ้วยตามปกติอยู่ทีมไหนก็สามารถเล่นได้นอกจากค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองถ้าเกิดย้ายมาถูกไหมฮะนั้นเนี่ยเป้าหมายหลายคนนักเตะไทยทุกคนก็น่าจะอยากเล่นกับแบบทีมระดับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมของญี่ปุ่นนะฮะทีมของ เกาหลีอะไรแบบนี้ลีกชั้นนำนะฮะแล้วก็ทีมที่แบบคุณภาพดีแล้วก็น่าจะ แบบทดสอบตัวเองได้มากกว่านะครับที่จะแบบได้เล่นอยู่ในไทยเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูฮะวันนี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรายละเอียดอะไรผมอัปเดตให้ในอนาคตนะฮะถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเนี่ยผมก็จะรีบแจ้งเลยนะครับทั้งการย้ายเข้ามาของนักเตะใหม่ที่มีข่าวหรือว่าการที่นักเตะของเราเนี่ยอาจจะย้ายไปทีมอื่นนะฮะผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะเพราะว่าแหมช่วงนี้ก็มีข่าวเยอะเนาะแต่ว่าก็พยายามโฟกัสกับผลงานตอนนี้ดีกว่านะฮะประมาณนี้แล้วกันนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันนะฮะขอให้จบที่3ครับแล้วก็ ติดตามช่องเราด้วยนะฮะวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ